สามนาทีนะคะแหมอยากพูดเหลือเกินเมื่อวานนี้ลงคลิปใส่สบายถ่ายรูปสวยๆนะคะแล้วก็มีอีพวกลูกป้าข้างบ้านรวมถึงอีป้าข้างบ้านอีลุงข้างบ้านด้วยนะคะมาคอมเมนต์นะคะเหยียดเพศสภาพนู่นนี่นั่นนะคะบอกว่าสึกดีแล้วนะคะกูมั่นใจค่ะว่าตอนกูบวชกูไม่ได้ทำอะไรผิดวินัยกูครองตนดีนะคะถ้ามึงคิดว่ามึงบวชแล้วดีกว่ากูเอาผัวที่บ้านมึงมาบวชค่ะหรือมึงมาบวชเองมาบวชชีนะคะพระพุทธเจ้าสอนการทำมาหากินแบบสุจริตค่ะไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงถ้าสบายกูไม่ได้ไปฟาดหน้ามึงคือเป็นอันใช้ได้นะคะหลักสัมมาอาชีวะค่ะทำมาหาแดกค่ะไม่ใช่นั่งวิจารณ์ชาวบ้านนะคะอีพวกนั่งวิจารณ์ชาวบ้านเงินไม่ได้ค่ะค่าแรงไม่ได้แต่ขยันเหนื่อยไหมคะถ้าเหนื่อยแนะนำให้หยุดนะคะวันๆเนี่ยวิจารณ์คนอื่นเก่งบูลลี่นะคะดูคนอย่าดูแต่ภายนอกค่ะนะคะดูคนอย่าดูแต่ภายนอกพุทธศาสนาไม่ได้สอนนะคะถ้าจะดูคนตัดสินคนที่เพศสภาพที่รูปลักษณ์ภายนอกกูแนะนำให้มึงไปอำเภอและเปลี่ยนศาสนาค่ะเพราะมึงเป็นพวกทัพพีไม่รู้รสแกงนะคะหลักสัมมาอาชีวะไม่มีค่ะพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามคนใส่สบายนะคะแต่ว่าทำมาหากินยังไงให้สุจริตไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะปากมีไว้เอาไปกินข้าวค่ะเออไม่ใช่ไปบูลลี่คนอื่นนะคะบางคนเกิดมาคือแก่จะตายห่าแล้วมึงกูเข้าไปดูรูปแบบใน TikTok อีห่าแชร์แบบคำคมธรรมะแชร์รูปพระพุทธเจ้าแต่มึงเหยียดคนอื่นเก่งนะคะเป็นอีพวกทัพพีไม่รู้รสแกงค่ะอยู่กับแกงแต่ไม่รู้รสแกงเป็นคนพุทธแต่ไม่มีธรรมะนะคะเก่งจังเลยนะคะเรื่องตัดสินคนอื่น กูอยากจะฝากไว้นะคะอีพวกป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านเลิกสันดานแบบนี้เถอะค่ะเลิกสันดานในการตัดสินคนอื่นนะคะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองหมดต่อให้เขาแต่งตัวดูตลกแต่ถ้าเขาทำมาหากินแบบสุจริตคือคนมีเกียรติค่ะอีคนไม่มีเกียรติคืออีคนที่บูลลี่คนอื่นการที่มึงถากถางคนอื่นแซะคนอื่นไม่ได้ทำให้มึงดูสูงส่งขึ้นไม่ได้ทำให้มึงมีอันจะกินขึ้นค่ะบางคนคือทำมาหาแดกยังไม่ได้เลยแต่นั่งวิจารณ์คนอื่นเขาแต่งตัวตลกแต่งตัวแปลกก็มองเขาแบบบูลลี่นะคะสังคมทุกวันนี้ไม่ได้วัดที่ไม่ได้วัดคุณค่ากันว่าเป็นเพศสภาพแบบไหนแต่วัดที่ว่าใครรู้จักทำมาหาเลี้ยงชีพค่ะใครมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองนะคะหัวงอกหัวดำเอาไปพิจารณากันด้วยนะคะแหนบที่บ้านมีดึงค่ะไม่ต้องให้ดิฉันดึงให้นะคะอีพวกหัวงอกทั้งหลายคือจะตายอยู่แล้วธรรมะไม่ได้ซึมซาบอะไรเลยอย่าเป็นพวกทัพพีไม่รู้รสแกงนะคะดิฉันฝากไว้อย่าให้ดิฉันต้องมาด่าแบบนี้อีกดิฉันเห็นคอมเมนต์แล้วดิฉันรู้สึกรำคาญหงุดหงิดค่ะคือเกิดมาจะตายห่าแล้วมึงแชร์คำคมธรรมะแต่ธรรมะไม่ซึมซาบอย่าเป็นทัพพีไม่รู้รสแกงฝากไว้แค่นี้แหละขอบคุณค่ะเลิกเหยียดเลิกบูลลี่ถ้าสบายกูไม่ได้ไปฟาดหน้ามึงจบค่ะผ้าก็ผ้าของแม่กูไม่ใช่ของแม่มึง